สำหรับการเจาะลึกข้อมูลวันนี้เนี่ยนะคะ เราได้ชุดสไลด์นำเสนอที่น่าทึ่งมากชุดหนึ่งมาค่ะ เหมือนเป็นคู่มือภาคสนามฉบับย่อเลยที่จะพาเราไปทัวร์โลกที่มองไม่เห็น คือมันเต็มไปด้วยเชื้อโรคตั้งแต่ขนาดจิ๋วอย่างไวรัสแบคทีเรีย ไปจนถึงพยาธิที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจโลกใบเล็กๆ นี้ กันไปทีละสไลด์เลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไง
ครับ เป็นชุดข้อมูลที่เล่าเรื่องได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าสไลด์แรกสุดเนี่ยเขาเปิดประเด็นได้ตรงจุดมากเลย คือเป็นภาพตาชั่งที่เปรียบเทียบระหว่างเชื้อประจำถิ่น หรือ normal flora ที่เป็นจุลินทรีย์ดีๆ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเชื้อก่อโรค หรือ pathogens ที่เป็นผู้ร้ายตัวจริง คือถ้าสภาวะปกติสองฝั่งนี้มันจะสมดุลกัน แต่เมื่อไหร่ที่ตาชั่งมันเอียง อืม นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งก็เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นที่ตัวเล็กที่สุดตามสไลด์เลยนะคะ ก็คือแบคทีเรีย ในภาพนี้มีให้ดูหลายรูปทรงมากเลย ทั้งกลมๆ เหมือนลูกบอลที่เรียกว่า cocci หรือที่เป็นแท่งๆ คือ bacilli แต่เอ่อมีสไลด์หนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากคือเรื่องการย้อมสีแกรมนะคะ ที่มันแบ่งเป็นแกรมบวกสีม่วง กับแกรมลบสีแดง มันดูเหมือนแค่เรื่องสี แต่ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
โอ้โห ประเด็นนั้นสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ คือแค่ความแตกต่างของสีม่วงกับสีแดง ที่เกิดจากโครงสร้างผนังเซลล์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยนะ ซึ่งมันเทคนิคที่คิดค้นมาเป็นร้อยปีแล้ว มันยังคงเป็นจุดตัดสินแรกสุดที่สำคัญมาก ๆ ของหมอในปัจจุบันเลยนะครับ ว่าจะเลือกใช้ยาปฏิชีวนะกลุ่มไหนเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ คือถ้าเลือกผิดกลุ่มไปเนี่ย ยาที่ให้ไปก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลเลย
โห แค่สีก็ตัดสินความเป็นความตายได้เลย งั้นจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ขยับมาดูสิ่งที่เล็กกว่านั้นอีกนะคะ ในสไลด์เขาเรียกพวกไวรัสว่าผู้บุกรุกทางพันธุกรรม หรือ genetic invaders ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะ
ก็เพราะว่าไวรัสมันมันเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าไม่มีฮาร์ดแวร์เป็นของตัวเอง มันเพิ่มจำนวนเองไม่ได้ ต้องแฮ็กหรือว่าบุกรุกเข้าไปในเซลล์ของเรา แล้วก็ใช้ทรัพยากรของเซลล์เรานี่แหละ สร้างตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาเป็นพันๆตัวเลย จนเซลล์มันระเบิดออกมา ในสไลด์ก็จะแบ่งเป็นพวกตัวเปลือยๆหรือ naked virus กับพวกมีเปลือกหุ้ม envelope virus ซึ่งไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่เราเป็นกันบ่อยๆ ก็เป็นพวกมีเปลือกหุ้มนี่แหละครับ
อ๋อ พอร่างกายเราอ่อนแอจากการสู้กับไวรัสที่มาแฮกเซลล์เราแบบนี้ ก็เหมือนเปิดประตูให้ผู้ร้ายอีกกลุ่มที่ปกติอาจจะทำอะไรเราไม่ได้ เข้ามาฉวยโอกาสเลยใช่ไหมคะ อย่างพวกเชื้อรา
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือคอนเซปต์ของเชื้อฉวยโอกาสเลย ซึ่งสไลด์ถัดไปก็พูดถึงพอดี โดยเฉพาะกลุ่มเชื้อราแล้วก็ยีสต์ คือพอระบบภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอลงเมื่อไหร่ พวกนี้ที่ปกติอยู่เงียบๆ ก็จะเริ่มก่อเรื่องทันที อย่างเชื้อราในช่องปาก หรือพวกโรคกลากเกลื้อนอะไรอย่างนี้ครับ
ในสไลด์มีหลักการจำที่น่ารักดีนะคะ Mold in a cold, yeast in a beast เอ่ออันนี้คือเขาใช้กันจริง ๆ ในวงการแพทย์เลยเหรอคะ
ใช้กันจริงครับ เป็นวิธีจำง่ายๆที่คลาสสิกมาก ว่าเชื้อราหรือโมลเนี่ยชอบเจริญในที่เย็นๆ อย่างนอกร่างกาย แต่อุณหภูมิร่างกายอุ่นๆ ของเราหรือ beast เนี่ยเป็นสวรรค์ของยีสต์หรือยีสต์เลยทีเดียวครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเลย จากพวกฉวยโอกาส ทีนี้มาถึงพวกนักฆ่าที่ซับซ้อนขึ้นอย่างโปรโตซัว ซึ่งเป็นปรสิตเซลล์เดียว ในสไลด์นี่ดูจะเน้นไปที่ตัวเดียวเลยคือเชื้อมาลาเรีย ที่บอกว่ามียุงก้นปล่องเป็นพาหะ วงจรชีวิตในภาพนี่ดูซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
มันคือสุดยอดแห่งการพรางตัวและจู่โจมเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เชื้อเดินทางจากน้ำลายยุงตอนโดนกัด เข้ากระแสเลือดเราแบบเงียบๆเลย
อือหือ
ไปซ่อนตัว ฟักตัวอยู่ในเซลล์ตับ พอได้ที่แล้วก็ระดมพลเป็นล้านๆตัว บุกเข้าโจมตีเซลล์เม็ดเลือดแดงพร้อม ๆ กัน จังหวะที่เม็ดเลือดแดงแตกพร้อม ๆ กันนี่แหละครับ คือสาเหตุของอาการไข้สูง สลับหนาวสั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมาลาเรีย
ฟังดูน่ากลัวมากค่ะ และจากนักฆ่าล่องหนมาถึงสไลด์กลุ่มสุดท้ายที่ขนาดใหญ่ที่สุดจนมองเห็นได้ ก็คือพวกหนอนพยาธิหรือ helminths ตัวที่ดูจะเน้นเป็นพิเศษเลยคือพยาธิใบไม้ในตับ ที่บอกว่ามาจากการกินปลาน้ำจืดดิบๆ แล้วอาจจะเป็นสาเหตุมะเร็งท่อน้ำดีได้ อันนี้เรื่องจริงจังเลยนะคะ
ใช่ครับ และประเด็นนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงภาพรวมของการป้องกันในสไลด์ท้ายๆได้ดีมาก จะเห็นว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่ไม่ได้ลอยมาหาเราตรงๆนะครับ แต่มักจะมากับพาหะ หรือตัวกลาง ไม่ว่าจะเป็นยุงลายที่นำไข้เลือดออก ยุงก้นปล่องนำมาลาเรีย หรือว่าอาหารที่ไม่สะอาดซึ่งนำพยาธิมาให้เรา
ซึ่งก็สรุปเป็นกลยุทธ์ป้องกัน สี่ ข้อหลักๆ ในสไลด์สุดท้ายเลย คือสุขอนามัยของที่อยู่อาศัยหรือ sanitation ความปลอดภัยของอาหาร food safety การควบคุมพาหะนำโรค vector control แล้วก็สุขอนามัยส่วนบุคคลหรือ hygiene เหมือนเป็นแผนการรบของเราเพื่อรับมือกับโลกที่มองไม่เห็นนี้เลย
ถูกต้องครับ และตารางสรุปสุดท้ายที่เขาแยกระยะติดต่อหรือ infective stage กับระยะวินิจฉัยหรือ diagnostic stage ของเชื้อแต่ละตัว ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก มันย้ำเตือนเราว่าการจะเอาชนะศัตรูได้ เราต้องเข้าใจวงจรชีวิตของมันอย่างทะลุปรุโปร่งเลยครับ
สรุปแล้ว สไลด์ชุดนี้พาเราเดินทางตั้งแต่จุลินทรีย์ที่เล็กที่สุด ไปจนถึงพยาธิตัวใหญ่ ๆ ทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเรากับเชื้อโรคได้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะ
แต่พอเราดูภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วย้อนกลับไปที่สไลด์แรกสุด เรื่องความสมดุล มันก็มีเรื่องน่าคิดต่อนะครับ คือการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เนี่ย เราเน้นเรื่องการกำจัดเชื้อก่อโรค หรือผู้ร้ายเป็นหลัก แต่ในสงครามที่เราพยายามจะกำจัดพวกมันให้สิ้นซากเนี่ย เรากำลังสร้างผลกระทบข้างเคียงอะไรต่อระบบนิเวศของจุลินทรีย์ดีๆ ในร่างกายเราบ้างหรือเปล่า และในอนาคตมันอาจจะนำไปสู่ความไม่สมดุลในรูปแบบใหม่ที่เราอาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ครับ